สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แอนนา เผยคำพูดผู้จัดการแตงโม หลังตกเรือ รู้เลยเป็นคนยังไง แอนนาเผยคำพูดผู้จัดการแตงโม หลังพลัดตกเรือ สั่งห้ามบอกใคร จากกรณีเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับนักแสดงสาว แตงโมนิดา พัชรวีรพงษ์ที่ได้พลัดตกเรือจากเรือสปีดโบ๊ทในแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อช่วงกลางดึกของคืนที่ผ่านมา ล่าสุด แอนนาทีวีพูลหรือแอนนาวรินทร์หนึ่งในผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนสนิทของแตงโม ได้ออกมาเผยว่าเธอทราบเรื่องตอนห้าทุ่ม ซึ่งก่อนหน้านั้นตอนสามทุ่มห้าสิบหกนาทีก็ได้แชทคุยกับแตงโมอยู่ โดยแอนนาเล่าว่า ตอนนั้นไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน ไม่รู้ว่าเขาไปล่องเรือ ตอนนั้นประมาณห้าทุ่มนิดๆก็มีคนโพสต์ว่าแตงโมตกน้ำ เราก็ส่งข้อความกลับไปว่า ฉันขำมากเลยเธอ ข่าวว่าเธอตกน้ำได้ยังไง คือเราไม่คิดว่าข่าวแบบนี้มันจะเกิดขึ้น เพราะเราเพิ่งคุยเอง หลังจากที่คุยกันก็เลยโทรกลับไปเช็ค คุยกับผู้จัดการ คือเราจะมีกลุ่มกัน ซึ่งจะเป็นกลุ่มงาน ก็เลยส่งเข้าไปในกลุ่มว่าจริงหรือเปล่าที่แตงโมตกน้ำ ตอนทราบข่าวว่าแตงโมตกน้ำ แอนนาเล่าว่าได้แชทไปถามในกลุ่มว่า นักข่าวโทรมาถาม ข่าวโมตกเรือ อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า ด้วยความเป็นห่วง คนที่เป็นผู้จัดการโทรกลับมาหาเราด้วยน้ำเสียง เหมือนคนไม่ได้เกิดอะไรขึ้น น้ำเสียงปกติ แล้วก็บอกว่าตกจริงเธอ ก็เลยถามว่าตกนานหรือยัง ทำไมถึงได้ตก เพราะเพิ่งคุยกันเอง ตกตอนไหน พลาดท่าไหนตก เขาก็ให้ feedback กลับมาว่า เธอไม่ต้องรู้เรื่องเยอะนะ เดี๋ยวฉันหาเอง ซึ่งแอนนาก็ได้ถามกลับไปว่า ทำไมถึงหากันเอง แล้วแจ้งใครหรือยัง เขาบอกแจ้งหน่วยกู้ภัยแล้ว หานานแล้ว ใจคอไม่ดีเลย ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวฉันเข้าไป นางก็ตอบกลับมาว่า ไม่ต้องมาหรอก อยู่บ้านไป มาก็ช่วยอะไรไม่ได้ ไม่ต้องให้นักข่าวรู้ ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไม่ให้นักข่าวรู้ รู้นิสัยโม ไม่ชอบให้เข้ามาจู้จี้จุกจิก แต่ข่าวแบบนี้เราเชื่อว่าโมต้องไม่ปิด เพราะเขาต้องการความช่วยเหลือ พอเรารู้ข่าวเราก็โพสต์เลย เพื่อให้ทุกคนรู้ อย่างน้อยจะได้ให้ทุกคนได้ไปช่วย ก่อนจะเผยต่ออีกว่า บนเรือมีห้าคน แล้วคนที่คิดว่าไว้ใจมากที่สุดคือกติก แต่พอเป็นกติกที่มาพูดแบบนี้ น้ำเสียงนิ่งๆ เย็นๆแบบนี้ เราก็เลยเริ่มมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า มันมีอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่า แล้วทำไมเวลาที่เราถามจากเพื่อนคนนี้ และเพื่อนคนนี้ทำไมเล่าไม่เหมือนกัน ทำไมต้องเซตกันว่าจะต้องพูดแบบนี้ อย่างไรก็ตามขอให้เจอสาวแตงโมนิดาโดยเร็วนะครับ ขอบคุณรายการเผ็ดมันบันเทิง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ